คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีมีความรุนแรงทางด้านมะเขือเทศ และการกินมาม่าซักผ้าตะกร้าเป็นบ้าขี่ม้ายาย่าทั้งนี้ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดไปนะคะจุ๊บฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาครับวันนี้ครับ จะพามาเล่น map ครับ เป็น map ที่น่าจะยาวพอสมควร น่าจะเป็น 1285.9 คูณ 10 ยกกำลัง 8 episode นะครับมันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว ไม่ต้องถามครับจำเลขตะกี้ไม่ได้ โอเคครับสำหรับ map ใช่ map เรามาเล่น map แล้ว map อยู่ไหน เอา map อยู่นี่ <laughs> โอเคครับ map ชื่อเนี่ยล่างสุดเลย map ชื่อ wkka island PE โอเค เดี๋ยวเราจะไปอ่านกฎกันก่อน โอเคนะครับสำหรับกฎ rule เนี่ยตรง rule นี่นะ rule rules ต้องมี s rule no per careful ฮะ เดี๋ยว no per care ไม่อ่านถูกปะวะ ช่างแม่มึงอะแต่มัน ไอคำเนี้ยแม่งแปลว่า อะไรวะจำนึกคำอ่าน มันแปลว่า เงียบเงียบอะเงียบเงียบสงบ แบบเงียบเงียบเงียบมันบอกว่าห้ามเล่นไม่เล่นเงียบเงียบเอาชิบหายดับ ไม่เล่นเงียบเงียบช่างแม่งอันต่อไปก็คือห้ามใช้แอปเสกของง่ายๆแอปเสกของ in editor นั่นเอง หรือชีตต่างๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็ใช้ Nether Reactor ก็คือไอไป Nether อะไอสีฟ้าๆที่มันมีวงจรเยอะๆอันนั้นแหละ โอเค นั่นแหละ มันไม่ต้องไปอ่านกฎมากง่ายๆก็คือคุณอย่าโปแค่นั้นนะครับ เล่นด้วยตัวคุณเองครับ มาต่อกันที่ Challenge Challenger Challenge นั่นแหละก็คือ Mission นั่นเอง มันก็คือภารกิจที่เราต้องทำ ข้อแรกคือ make diamond Chest pants คือเฮียอะไรก็ไม่รู้ and diamond sword เดี๋ยวผมขอแปลเลย ไอ้คำนี้ก็ไม่ได้แปลมา สคริปต์ก็ไม่ได้เขียน โอ้เดี๋ยวแปลเราแปลสดเลย ถ้าอ่านผิดก็ไม่ต้องบ่นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แข็งด้านอังกฤษเท่าไหร่เอาเรามาดูอันต่อไปเลยกันเดี๋ยวเราแปลด้วยดูไปด้วย อันต่อไป get 64 beetroot beetroot ก็คือทำเขาเรียกว่าอะไรแห้วหรือมันฝรั่งห่าอะไรสักอย่างมันไม่ใช่มันฝรั่ง มันเป็นมันแก้วอะไรนั่นแหละบีทรูทอะหัวสีม่วงๆอะแล้วก็ 64 แครอทก็คือฟาร์มแครอทให้ได้ 64 อัน แล้วก็ทำ baked potato อ๋อ potato baked potato อบอะอบ potato เผาปะเออ นั่นแหละ แถวๆนั้นแหละ แล้วก็ทำ bookshelf อีก bookshelf ก็คือชั้นหนังสืออีก 32 อัน แล้วก็ make a nether reactor core ก็ nether reactor core ก็บอกไปแล้วก็คือไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่เอาไป nether ได้ แล้วก็ make a nether เออไม่ใช่ อันนี้ผ่านไปแล้วข้อ 7 get 32 or any color carpet ก็คือต้องมี carpet ก็คือพรมพรมทุกสี ทุกสีแล้วก็ต้องมีสีละ 32 อัน แล้วก็ make 16 brick brick นี่คือน่าจะเป็น brick แบบหิน brick ปะใช่ปะอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกที โอเค อันมันก็คงยังไม่ได้ทำหรอก อันนี้ก็คือ explore ก็คือขยาย 4 เกาะ ก็คือมันจะมีเกาะมากกว่าหนึ่งแล้วก็ต้องแบบสำรวจอะมันแปลว่าสำรวจนะ แล้วก็ get อีก 16 อ๋อ อันนี้ get sapling ก็คือให้ได้ sapling อะนั่นแหละ เออ นั่นแหละ ใช่ ให้ได้ sapling yes yes ให้ได้ sapling อะไรที่เหลือก็ไม่ต้องอ่านครับ เราไม่ต้องอ่าน อ่านเหี้ยอะไรนักหนาครับก็ปวดหัวครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลย อันแรกเดี๋ยวผมยังไม่ได้หา เดี๋ยวผมหาอะไรก็ได้ sword เหรอ sword อ๋อ ดาบ ดาบ diamond กับ chest plate นี่คืออะไรวะ เออ ลืม สมองเหลือนั่น chest chest พิมพ์ผิดป่าวะ C A T P Chest plant รู้แม่งมันครับ เดี๋ยวผมไปดูของในนั่น chest plant ไม่รู้โอเค เราก็น่าจะเข้าใจกันแล้ว อันนี้ก็โน้ตก็ you will respawn on the island. This is it not a forever. Make sure to have a backup for the map. ถ้าคุณ respawn บนเกาะแล้วมึงตายก็มึงควรbackup บน map ไปก่อน นั่นแหละ ใช่ใช่ You may upload YouTube video just โอเค อ๋อ บอกว่าถ้ามึงที่ผมเข้าใจนะ คือถ้าคุณผมทำคลิปใช่ไหม ผมก็ต้องเอาลิงก์อะลิงก์จากที่โพสต์นั้นอะมันต้องเอาลิงก์ดาวน์โหลดจากของเขาไปใส่ ห้ามเอาแบบของเรา แล้วก็ลบอะไรชื่อเขา คือเหมือนให้มีเครดิตติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคผมก็ไม่ว่าอยู่แล้ว ผมก็เอา map เขามาเล่น ผมไม่ทำ map เอง ผมก็ให้เครดิตเขาอยู่แล้ว โอเคสำหรับวิธีการย้ายก็เนี่ย อยู่ในเดการ์ดใครก็น่าจะย้ายไปเลยนะ น่าจะใส่ map เป็นกันแล้วนะ ก็เนี่ย เข้าไปที่ตัวเครื่อง แล้วก็ไปที่เกม เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่ชื่อเกม แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ com. เนี่ยเฮียอะไรอะหมูจัง แล้วก็ <laughs> Minecraft World นั่นแหละก็คือ map โอเคสำหรับเรียกอะไรดีอะเรียก challenge เรียก mission เราก็เคลียร์กันแล้ว10 mission ถามว่าทำ mission ไหนก่อน ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำไหนก่อน ก็ยังไม่ได้ดูเกาะเลยมาเปิดพร้อมกันเลย โอเคกดแม่งปึ๊บ spawn มาอยู่ โอ้โห ข้างล่าง ข้างล่างนี่ลาวา ชัวร์ป้าบโอ้โห แม่งมีบ้านด้วยว่ะ อุ๊ย ลงมาเลือดกูลดละ แม่งมีบ้านครับ เขามีบ้านให้ด้วย เฮ้ยเหี้ยเชี่ย What the fuck อะไรวะ กูเดินไม่ตกเลยเหรอโหแม่งแหลกอ่ะ มันแหลกอ่ะ โอ้แหลกเครื่องแน่เลย ชิบหาย โอเค โอ้ยังไม่อยากขุดของเลย คือเรามาสำรวจนิดๆหน่อยๆกันก่อนแบบ sample ก็ในห้องเฉยๆกล่องก็มีนี่ไงบีทรูทไว้ปลูก แล้วก็มีอะไรอีกโอ้ มีห้องนอน โอ้โห ไม่ต้องทำห้องนอนอย่างเงี้ยนะ คือแบบเปิดมานี่สุดหรู มีของให้พร้อม อะไรพร้อมเลย ก็มีบันได คือเราต้องเชื่อมไปอีก4เกาะก็น่าจะเป็น ตรงนี้อะไร โอ้โห เสี่ยววึบวับ น่าจะเป็นเกาะนู้น เกาะนู้น นู้นเลย นู้น แล้วก็ เกาะนู้น เกาะนู้นก็มีบ้าน ใช่ เกาะนู้น แล้วก็เชื่อมไปเกาะไหนอีกอะ ลองเดินตกด้วยนะครับ เพราะข้างล่างแม่งลาวา ผมละเสียวๆ เดี๋ยวขอขึ้น อยากขึ้นที่สูง แล้วก็เกาะนู้นกับเกาะนู้น นู่นเกาะนู้นอีก3 1 2 3 ก็ครบพอดี ใช่ไหม ครบ น่าจะครบแล้วนะ ขึ้นไปบนบ้านไม่ได้อีกแล้ว โอ้ย เซ็ง เซ็งมะเขือเทศ นู่นก็น่าจะเป็นเกาะตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้น ตรงนู้น คุณมี redstone อยู่ตรงนู้น โอเค ก็เชื่อมไปให้ได้แล้วกันนะ ผมก็หาวิธีเชื่อมไปเอง ก็ต้องเล่นไปสัก นู่นอะ ดูถ้าจะนานเหมือนกัน เพราะว่าแต่ก็ mission ถือว่าไม่ยาก บางอันไม่ยาก แต่หา diamond นี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาใส่มาให้เยอะหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ทราบนะครับ ถ้าหาง่ายก็ดีไป หายากเกาะชิบหายไป โอ้ นู่นไง diamond โอ้ตายแล้ว มึงให้กูลงไปเอา มึงเต็มไหมเนี่ย โอ้โห โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็พามาเปิด map เฉยๆ เปิดครั้งแรก สำหรับครั้งต่อไปผมก็จะเล่นเลย จะเริ่มทำ เริ่มตัดไม้ขยายเกาะอะไรอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวขอหาที่ถ่ายรูปดีก่อน มันต้องถ่ายรูป นี่เลยกัน มาบ้านเลย เปิดแมปตั้งหน้าบ้าน บ้านหลังคาเหลี่ยมเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปมันก่อนไป หนึ่ง สอง อ้าว โอเค โอเค มันมาละ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วกดคอมเมนต์นะครับ ใครอยากด่าหรือทำหาอะไรก็จัดเลยครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Subscribe ไปเลยครับ สับเยอะๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ดูคลิปเยอะๆครับ ถ้าช่วยกดแชร์ก็จะขอบคุณมากเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้แค่นี้ครับ